ตัวฉันในวัยเด็กก็ได้ตั้งคำถามคำถามหนึ่ง ทำไมสังคมถึงเป็นแบบนั้นได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำถามที่เล็กน้อยแต่ยิ่งเวลาผ่านไปผมกลับกระหายในคำตอบนั้นมากขึ้น มากขึ้นและก็มากขึ้นผมก็ได้คำตอบของคำถามนั้นมาที่เฟรนคราฟไฮสคูล
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
คุณ
เออประท้วงอะไรกันนิดหน่อย
ประท้วงหออะ
หอเรามาทำไมอะ
เรียบร้อยอะไรนะ
หอเรามาทำไม
เหมือนแบบว่าหอหญิงแบบได้อภิสิทธิ์เยอะกว่าหอชายอะ
อ๋อ
หัวหน้าห้องเรามันไม่พอใจอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกันเออแล้วอย่าง
ฝากบอกคิดถึงด้วย
หวานใจคุณน่ะ
เออฝากบอกคิดถึงด้วยนะ
แต่หวานใจคุณเป็นประธานนะ
เออเออ
ชีวิตคุณชิบหายแน่
แต่คุณผมจะบอกว่าหวานใจคุณน่ะเป็นฝ่ายนี้ด้วยนะฝ่ายคุมดูแลพฤติกรรมนักเรียนด้วยเพราะงั้นคุณไปต่อยตีก็คือคุณโดนแน่
รู้กันรู้กันรู้กันโอเคป่ะ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าเขาไม่รู้คุมพฤติกรรมนักเรียนยังไงนะคุณเห็นว่ามีบทลงโทษด้วย
เออถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรหรอก
โอ้แต่ผมนี่แหละคนฟ้อง
เฮ้ยจะฟ้องทำไมเรา
เอาไม่อยากเจอเขาหรอ
โอ้ยเจอแบบนั้นไม่ดีมั้ง
เอาจะได้เจอเขาบ่อยๆไง
โอ้ยไม่เอาดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหอชายก่อนนะขอไปหอชายก่อนนะ
ได้ได้ได้
อะไรวะ โอ้ยวันนี้มีแต่เรื่องว่ะ
จิมจิม
เออ
จิมมาตรงถนนมาตรงถนน
เหมือนได้ยินเสียงไอ้ยอกว่ะ ไปไหนวะ ไปไหนวะ ไอ้ยอกอยู่ไหนเนี่ย อืมหอชายมั้ง โอ้ย
กูเล่ากูฟังเดี๋ยวนี้เลยฮาวมีอะไรเกิดขึ้นอาจารย์กูทำไมกูเล่ากูฟังเดี๋ยวนี้
ไอ้ยอกแล้วทำไมมึงมาอยู่นี่เนี่ยกูได้ยินเสียงมึงอยู่ตรงนู้นนี่
ตอนตอนนี้มีการม็อบเกิดขึ้นมีการม็อบเกิดขึ้นประท้วง
เอ้าไอ้ยอกทำไมมึงมาอยู่ตรงนี้กูได้ยินเสียงมึงนอนอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไม่อาจารย์เออตีกูอะไรเกิดอะไรขึ้นไอ้ข้าวอธิบายมาดิ
หนีฟังนะหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว
เฮ้ยทำเรื่องมึงไปก่อเรื่องอะไรกันวะ
แรงแล้ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็วอาจารย์เอิญมาแล้ว
ขอขอหรอขากูไม่ไหว แล้วกระโดดแล้ว
เฮ้ยพวกมึงไปก่อเรื่องอะไรกันวะ
ไปไป
ไม่ได้ก่ออะไรเลยนะพวกเราแค่ประท้วงเรื่องหอชายกับ
ไม่ตะหลิวอาจารย์แรงจังวะ
โอ้
เราต้องเราต้องเราต้องสร้างม็อบอีกครั้งหนึ่งขึ้นไปเคียวยะ
เคียวยะจัดการเลยเคียวยะ
ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องทำให้หอชายได้เหมือนหอหญิงแต่ว่าเราจะต้อง
ใช่ครับ
พวกนายไม่เอาเหรอวะ
ไม่รู้พวกมึง
นี่คือเรื่องหอชายเหรอ
ถูกต้องถูก
ใช่เรื่องหอชายของเราเว้ย นายจะยอมเอาคอกวัวงั้นเหรอ
ไอ้ถึงเรื่องอื่นกูจะไม่เห็นใจพวกมึงแต่เรื่องนี้กู
อาจารย์มาอาจารย์มา
อะไรอาจารย์
เฮ้ย
เขาทำอะไรกัน
ประท้วงหรือเปล่าประท้วงหรือเปล่า
ประท้วงอะไรผมยังไม่รู้เรื่อง
ประท้วงหรือเปล่า
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
บอกว่าประท้วงหรือเปล่าบอกว่าไม่หรือใช่
ผม ไม่ครับ
เออรอดไป
อาจารย์เขาโกหกครับเขาประท้วงคนแรกเลย
มันโกหก
เอ้ยจานผมยังไม่ทำเลยเลยจานผมไม่ได้ทำจานจริงผมจานอุ้ยจานผมยังไม่ทำเลยเลยจานเอาผมขึ้นก่อนจานผมตายโอ้เฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยใครเห็นกูบ้างเฮ้ยอุ้มกูหน่อยเฮ้ยพวกมึงอะเปียวมึงหิ้วกูดิแล้วบอกกูด้วยเกิดเฮียอะไรขึ้นด่วนๆเลย
หรือว่าเราต้องเราเราประท้วงเรื่องหอหญิง
อุ้ย
ใช่เราต้องได้เราต้องขอแต่ตอนนี้เราต้องหนีอาจารย์เอิร์ธก่อน
กูเจ็บทั้งตัวเลยมึงอุ้มกูเลยนะ
ไปเร็วไปเร็ว
อาจารย์เอิร์ธให้หน่อยคะช่วยช่วยฉันด้วยคน
เฮ้ยเฮ้ย
ยูกิใครก็ได้
ช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็ว
พวกมึงทำอะไรเนี่ยมึงทำเฮียอะไรกันเนี่ยกูโดนตีล้มเลยมึงเลยบอกว่ากูโกหกเฮียอะไร
ไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูดสักคำเลย
ฟังฟังก่อนจิม
ฮะ
คือพวกเราคือพวกเราอ่ะต้องเอาความเท่าเทียมของฝ่ายชายให้ได้เว้ย
โอ้ยมันมันมันโอ้ตะหลิวตะหลิวอ๋อ
คือผมถามหน่อยไอเสียงบงเบงบงเบงอยู่ไกลๆหูผมนี่คือพวกคุณโดนใช่ไหม
พวกมึงทำอะไรกันเนี่ยทำไมกูต้องโดนตะหลิวตีด้วยวะกูยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
หรือนายนายไม่ได้ความยุติธรรม
เห็นไหมก็เพราะ ก็เพราะว่านายเป็นผู้ชายไงล่ะนายก็เลยโดนแบบนี้ไง
กูได้ยินคนบอกว่ามันโกหกแล้วกูโดนตีเฮ้ย
หนีหนีหนีเร็ว
เอาเอาไปว่าหนีก่อนแล้วกันนะนี่มันเรื่องเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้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 เฮ้ยนี่มันเรื่องเฮ้ยนี่
เลยบอกเลยคุณ
เฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะ
คุณอยู่
ผู้ชาย
กูก็ไม่รู้
ผู้ชายไม่ได้ผู้ชายผู้ชาย
รวมเฮ้ผู้ชายรวม
ผู้ชายรวมก่อนรวมก่อน
รวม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 
ไอ้ยอกไอ้ยอก
ยังไงกันแน่
รวมรวมรวม
อะไร
เราต้องไปช่วยเพื่อนเราต้องไปช่วยหัวหน้าม็อบ
ช่วยเพื่อนแรงกูหมดแล้วไอ้เหี้ยไม้กูไม่มีแรงไอ้เหี้ย
เราต้องมีคนหลอกล่อ
ไอ้เท้ากูไม่มีแรงแล้ว
คนอุ้ม
เราต้องเข้าไป
ไม่มีแรงแล้วเนี่ย วิ่งอยู่นั่นแหละ
โอ้พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไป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 
บอกมาไปเหนื่อยจัง
น้ำนี่ก่อนเดี๋ยวไม่ก่อน
โอ้
เฮีย
คุณ
กูโดนจานเอิร์ธไล่
กูโดนตีล่วงเลยสัตว์
ไม่ส่งกูไปนอนนี่จานเอิร์ธอะ
จานเอิร์ธ
คุณวิ่งหนีอะไรกันมาเนี่ย
ไม่หนีจานเอิร์ธเลยดิ
เดี๋ยวกูจะฟ้องจานนิวไอ้สัตว์
อาจารย์อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ถ้าเจอจานเอิร์ธจะจะให้เขามาแถวห้องสมุดนะโอเคปะ
ได้
โอ้แอบห้องสมุดดีกว่า
เขาหนีอะไรกันนะวุ่นวาย
เจ็บแม่
ขนาดนี้อ่ะ
อู้เจ็บ
ลงมันมันอยู่บนหัวมันอยู่บน
โอเค
อ่ะโอ้
หน้าม็อบครับหัวหน้าม็อบ
โอเค โอเคโอเค
หัวหน้าม็อบต้องขึ้นแถลงการแล้วจังหวะเนี้ยเดี๋ยวผมยกหัวหน้าม็อบใช่ครับเอาล่ะหัวหน้าม็อบจัดการเลย
เราจะไม่ยอมทุกๆคนฝ่ายหญิงได้อะไรไปบ้าง
มึงมานี่ก่อนดิ
ฝ่ายชายได้อะไร
อะไร
ครับใช่ครับ
มึงจะไปร่วมกับพวกมันทำเหี้ยอะไร
ก็กูโดนอาจารย์เอิร์ธตีแล้วมันก็ต้องวิ่งหนีดิ
กูลองฟาดล่วงเลยยังไม่ทำอะไรเลย
กูก็โดนไอ้เหี้ยก็ตอนแรกเนี่ยกูนอนอยู่นะที่มึงได้ยินเสียงกูใช่ไหมแล้วกูลืมตายทีกูไปอยู่ในห้องแล้ว
โคตรเจ็บเลยเหี้ยเฮ้ยมาแล้วเหี้ยนี่เอาไปวันนี้ก่อนดีกว่ายอก โอ้ กูทำอะไรผิดเนี่ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เออ
ไอ้เหี้ยกูบอกกูไม่เกี่ยววิ่งมาตีกูล่วงเลย
ไอ้เหี้ยเหี้ยจริงหนี
ไหนวะกูไม่เห็นเลย
ข้างหลังเนี่ยไม่เห็นเด้อ
อู้กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยทำไมทำไมวะโรงเรียนนี่แม่ง
ไอ้เหี้ยแรงกูหมดแล้วเว้ยกูไม่มีแรงไปต่อยตีคนอื่นแล้วตอนเนี้ย
มานี่ดิ อู้ เจ็บว่ะ
ยังไงมึงเห็นปะนะมึงวิ่งกันอยู่น่ะ
เราอยู่บนนี้เราปลอดภัยเว้ย
ไอ้ชิบเฟี้ยวลงไปนอนแล้ว
ทำอะไรกันวะ งั้นเดี๋ยวกูจะเป่าแต่นะให้จ่าเอิร์ธมาไล่เราโอเคนะเพื่อช่วยเพื่อน
ทำทำเหี้ยเลยล่ะปล่อยแม่งโดนไล่ไปเถอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอยืมแต้มหนึ่งดิ
เรื่องอะไรกันวะ
ขอยืมแต้มหนึ่งดิ
ต้องคืนนะเว้ย
เออมาประท้วงเรื่องหอชายไม่เหมือนหอยิงกันดิที่เราเคยประท้วงกันน่ะ
เอาเร็วเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
แป๊บนึงจาเขาไม่รู้หรอก
มึงเป่าหาพ่อนี่มึงเข้าร่วมแนวคิดมาแล้วเหรอ
ฮะ
กูรู้เว้ยเฮียแต่
แต่พูดถึงมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะเว้ยหอชายหอหญิงอ่ะ
เอาว่ามึงเอาแต่กูก่อนกูจะเอาไปคืนอาจารย์ออเบียน ไอ้ยอแต่กูขึ้นมา หยอก
ขอยืมเล็กก่อน
ไอ้หยอกไอ้เหี้ยเพื่อนกันนะเว้ย
ขอยืมเล็กก่อน
เขาต่อยกันเสร็จยัง
ประชาธิปไตยมีบ้างไหม
จริง
ความเท่าเทียมมีหรือเปล่า
ไม่มี
มีหรือเปล่า
มีไหมความเท่าเทียมมีหรือเปล่า
พูดให้ดังกว่านี้พูดให้ดังกว่านี้
ไม่มีหรือเปล่า
ไม่มี
อีกนิดนึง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 
ไม่มีเลย
เชี่ยมึงยอมยอมเขาไปเถอะมันแค่นี้เอง
เราไม่ยอมเราจะได้บ้าง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
หัวหน้าเรารอ regroup ก่อน
สู้ต่อไป ผมจะสู้
โอ้ยแดกน้ำเสริมพลังแล้วไอ้เชี่ย
อย่ายอมแพ้
พวกเราไปดีกว่าจริงนะ
เก้าเก้าเลย เออ
ไหมจะยอม
ป่าป่าถ้าจะเออเรียกบอกว่าเราไม่อยู่นะใช่ไหม
A few moments later.
ขอลบก่อนแป๊บนึง
ฉันเริ่มไม่ชอบไอ้หน้าหัวเหลืองละ
อ๋อ ได้คุยกับมันแล้วเหรอ
คุยเมื่อกี้
มันไม่ใส่มันเลยอ่ะ
ฉันทำอะไรไม่ได้ในเมื่อนิโกไม่ให้ทำ
เฮ้ย โอ้ยกระทำรับหลังไงไม่รู้หรอก
ทำแบบนั้นไม่ได้ดิ
เขาต่อย หวานใจนะเว้ยเรียกหวานใจได้ยังไงชอบเหรอชอบเขาเหรอ
เปล่า แค่ปกป้อง
ชอบหรือเปล่าชอบก็บอกว่าชอบแม่
ชอบคืออะไร
ฮะ เฮียมันห้องปิดนะเว้ยเราเข้ามาก็โดนหมดเลยนะเว้ย
กระดองเต่า
เฮ้ยนายไปปิดประตูด้วยดิ
ใช่
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิด
เฮ้ยมันใช่เวลามาเรียนไหมเนี่ย
ปิดประตูปิดประตู
ฉันมีแผนน่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวอาจารย์ถามก่อนเราอยากได้แบบสูบแบบไหนแบบใช้ยาวนานหรือว่าใช้แบบ
แบบไหนก็ได้จานขอด่วนๆเลย
แบบไหนนะอาจารย์ขอด่วนๆอาจารย์ไปหนึ่งอาจารย์
งั้นเอาแบบยาวนานแล้วกัน
โอ้ยเฮ้ย หวยชิบหาย
เอามากั้นเอา
มาไปก็รอสักครู่นะ
กั้นเอาเอามากั้นประตูเอามากั้นประตูเอามากั้นประตูเออได้ได้โอเคโอเค
อ่าได้แล้วนี่ก็จะได้นี่ก็จะได้ยาเต่าที่เราต้องการแล้ว
โอ้ย
ทำไมเนี่ย
คิดเรื่องสนุกสนุกแล้ว
ฮะ
อาจารย์
ว่าไงฮะ
อาจารย์แถม
เผื่อเอายาเต่ามาขวดนึงแล้วจังหวะที่มันโดนอาจารย์ไล่แล้วก็โยนใส่มัน
เฮ้ยได้นะเว้ยแต่มึงห้ามปาโดนตัวเองนะเว้ย
อาจารย์
สวยเพื่อน
พอพอ
มันสนุกแน่ๆเลยว่ะ
อาจารย์โคตรภูมิใจนักเรียนเลย
เอ้ยอาจารย์ครับผมนึกว่าผี
แต่ของแม่ของใครเนี่ยเที่ยง
ได้ยาได้ยายัง
เราทำตัวเป็นคนเดียวของมาคืนตากันไหม
อะไรอ่ะเฮ้ย
ได้ได้เอาคืน
อาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับคือผมเห็นคน
ทิ้
งกล่องไว้อะครับแล้วแบบไม่ได้คืนของอาจารย์ในคาบเรียนหรือเปล่าครับ
หรือว่าทางลับของอาจารย์
เอ้ามีคนบิดเหรอ
ใช่คือผมเนี่ยเก็บมาให้อาจารย์เลยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคอ่านี่นี่อันนี้เราจะเอาไปใช้ฝึกเนาะอ่า
อ่า
ขอบคุณครับ
พอจะมียาแบบสีน้ำเงินไหมครับอาจารย์ที่ปาแล้วผมวิ่งเร็วขึ้นมากๆอะไรเงี้ยอาจารย์พอจะพอจะมีไหมครับ
เฮ้ยทำไงตอน
เร็วๆรีบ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 ดีกว่ารีบรีบดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์เอิร์ธมา
เราทำไงเราทำไงเราทำไง
อาจารย์อาจารย์ต้องบอกครับ
ผมก่อนหน้านี้ผมกล้ามโตมากเลยอาจารย์เอิร์ธเตียงผมไม่มีกล้ามเลยครับ
วันนี้เนาะ อ๋อ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 บอกเดี๋ยวบอกนะ
แล้วเราต้องไปหา
ไม่อาจารย์
นายจะไปไหมนายซามี่
ผมอะไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวอะไรกันเลยนะเว้ย
งั้นงั้นฝากด้วยนะ
อาจารย์เอิร์ธเป็นบ้าอะไรไม่รู้อะ
อาหารไหมอะ
ไงก็เห็นอาจารย์เอิร์ธบอกว่าฝึกฝนนักเรียนอยู่นี่
โอ้ย ผมโดนตะหลิวฟาดนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อปกติอาจารย์เอิร์ธนี่ห้องเอก็โดน
มียาสโลอยู่แต่อาจารย์แต่
ก็ก็รู้แล้วว่าโดนประจำแต่มัน
ไปเร็ว
เราจะรวมเราจะรวมก่อนไหมเรารวมก่อนขอขอกำลังใจหน่อย
งั้นรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน
ชอบจังเลยเวลาเด็กนักเรียนเล่นยากันเนี่ย
อ๋อ
โอเคก็เดี๋ยวเรื่องนี้อ่าเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้
เอาเอายังไง
โอ้โอ้ขี่ละมะเลยอ่ะ
เออตะกี้ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
เจอกันนะ
ผมผมผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมตะกี้
ไว้เจอกันนะเฮ้ย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย้
โอ้ย
ตามประธานมานี่ตามประธานมา
คุณเฮาเอาไงเฮ้ยผมรอดด้วย
ตามประธานประธานประธานอยู่ไหนประธาน
อยู่นี่อยู่นี่ครับ
อาจารย์อาจารย์อย่าเพิ่งค่ะอาจารย์อย่าเพิ่ง
อาจารย์อาจารย์หยุดอาจารย์
ความเท่าเทียมอยู่ไหน
ใช่ความเท่าเทียมอยู่ไหน
เดี๋ยวไว้จบ
ถ้าไม่เงียบจะปล่อยให้อาจารย์เอิร์ธจัดการแทนนะ
ไอหัวฟ้านั่นผู้ชายนั่นเอากระโปรงมาใส่
ตัวไหนวะ
นั่นน่ะข้างๆหัวชมพูข้างหลังจาน
ผู้ชายจานในนั่นน่ะ
เอาเหรอเดี๋ยวไปดูดิ
เออ
เฮ้ยเอากระโปรงมาใส่เหรอ
เป็นผู้หญิงค่ะ
เอออยู่ห้องอะไรห้องอะไร อยู่ห้องอะไรห้องเอเหรอชื่ออะไร
ชื่อลูฟี่
อ่าพูดไปเข้าหูอาจจะล้มตรงนี้นะ
อุ้ย
อุ้ย
เอาจริงเอาเอาเอา
ผู้หญิงใช่ไหมเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเครอดไปรอดไปรอดไป
แค่เราไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มผู้หญิงอะ
อ้าวเชื่อซะงั้น
เออ มีอีกอันหนึ่งตีทีเดียวล้มอ่ะ
งั้นไม่เอาครับ
โหดเกินไม่เอาฮะ อยู่ดีๆไปเองอะ
เราไม่ควรไปยุ่งกับเขานะ
อาจารย์บ้าอำนาจจัด
พูดอย่างนั้นไม่เจ็บคอเหรอคะ
อาจารย์ไม่อยู่แล้วอาจารย์ไม่อยู่แล้ว
เอาเสียงปกติก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก